ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับคุยเฟื่อง เรื่องดวงดาวในช่วงสิบกว่านาทีสุดท้ายนะฮะยังอยู่กับอาจารย์ดรบุญโรจน์ไพลิน และก็อาจารย์สุภัสสร สีงามนะฮะเรามาทิ้งท้ายไว้
ค่ะ ค่ะ
นะเรื่องว่ายังเหลืออุปราคาที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้
ค่ะ
นะอีกสองครั้งคือวันที่สิบสามกันยายน
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดแล้วก็ยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ สิบแปด ค่ะ ห้าสิบแปด ค่ะ
นะฮะรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวอาจารย์สุภัสสรเชิญ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยได้เกิดสุริยุปราคาขึ้นบางส่วนนะคะ เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะ ศูนย์กลางของคลาดนะคะ อยู่ที่สมผุดได้ที่ราศีสิงห์นะคะ ระยะที่ ยี่สิบหก องศา หก ลิบดานะคะ รัศมีคลาดพาดผ่านอัฐมนวางนะคะ พระอังคารตติยตรียางนะคะ ดาวอังคาร เสวยปุรพผลคุนีนักษัตริย์ฤกษ์ที่ สิบเอ็ด ในอาณาเขตของมหัทโนแห่งฤกษ์นะคะ เห็นได้ทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกานะคะ บางส่วนของแอนตาร์กติกานะคะ และตอนใต้ของมหาสมุทรอินเดียนะคะ ในประเทศไทยนะคะ มองไม่เห็นอุปราคาในครั้งนี้นะคะ และครั้งต่อไปค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด กันยานะคะ จะเกิดจุดจันทรุปราคานะคะ เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะคะ ศูนย์กลางคลาดอยู่ที่ราศีมีนนะคะ อาโปธาตุนะคะ ก็คือธาตุน้ำชั้นสามนะคะ สมผุดในราศีมีนระยะ สิบ องศานะคะ สี่สิบสาม ลิบดานะคะ รัศมีคลาดเนี่ยพาดผ่านจัตุถนวางนะคะ ดาวศุกร์นะคะ ทุติยตรียางดาวจันทร์นะคะ เสวยอุตรภัทรบทนะคะ นักษัตริย์ฤกษ์ที่ ยี่สิบหก ในอาณาเขตของราชาแห่งฤกษ์นะคะ อุปราคาครั้งนี้มองไม่เห็นในประเทศไทยนะคะ แต่ว่าเต็มดวงค่ะ
ครับ ที่อาจารย์สุภัสสรพูดไปเนี่ยคือรวมทั้งสองครั้ง
สองครั้งเลยค่ะ
นะฮะเออท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฟังแล้วอาจจะสับสนหน่อย
<laughs> ค่ะ
นะเรามาดูครั้งวันที่สิบสามกันยา
ค่ะ วันนี้
นะฮะเกิดสุริยุปราคาชนิดบางส่วน
ค่ะ
นะตรงราศีสิงห์
ค่ะ
นะตรงระยะประมาณยี่สิบหก
ครับ
ยี่สิบหกองศา
องศาเศษๆนะฮะอยู่ใน
ค่ะ อาณาเขต
มาธโนแห่งฤกษ์
ค่ะ
นะฮะอาจารย์ บุญเลิศ
ครับ
นะฮะมีความเห็นเรื่องอุปราคาครั้งนี้เป็น
ครับครับ
เป็นยังไงบ้างฮะ
คือ มองสุริยุปราคาเกิดขึ้นในราศีสิงห์ ที่ราศีสิงห์เนี่ย ท่านผู้หลวงท่านเคยพูดว่าราศีประเทศไทยเนี่ยคือราศีสิงห์
ครับ
แต่ราศี เมืองกรุงเทพเนี่ยคือราศีเมษนะครับ เพราะนั้นก็ แม้จะไม่เห็นที่ ที่เมืองไทย แต่ถ้ามันเกิดขึ้นในราศีสิงห์เนี่ยซึ่งเป็นราศีประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะมี ส่วน
อิทธิพล
กระทบ
นะฮะ
กับกับเรื่อง ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าห่วงเป็นห่วง แล้วก็ อยากจะฝากท่านผู้มีอำนาจทั้งหลายต้องต้องระมัดระวัง ตรวจสอบเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้น ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยได้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องความขัดแย้งเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมฤตยู ตอนนี้มฤตยู
ค่ะ อยู่ที่ราศีมีนใช่ค่ะ
ย้ายไปแล้วใช่ไหม
อยู่ที่ราศีมีนค่ะ
อ่า
ย้ายไปแล้วนะก็ยังชั่วหน่อยนะยัง ได้ได้ได้ คลี่คลายไปได้เยอะเลยแต่ว่าอย่างไรก็ตาม
ค่ะ
ก็คงต้อง ต้องระวังนะครับ
ครับ
ครับ
อุปราคาเกิดขึ้นตรงราศีสิงห์
ค่ะ
ราศีสิงห์เป็นราศีธาตุไฟ
ค่ะ
ครับ
นะไฟชั้นสองใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นสถิระราศีค่ะ
สถิรราศีนะฮะถ้าในตำราโหรเนี่ย นะครับเขาก็ให้พิจารณาหนึ่งชนิดของอุปราคาก่อน
ค่ะ
อืม
นะชนิดอุปราคาเนี่ยเป็น
บางส่วน
นะเป็นสุริยุปราคา
ค่ะค่ะอุปราคา
นะสุริยุปราคาเนี่ยมันหมายถึงผู้ใหญ่นะ
อ๋อค่ะ
ผู้ปกครองการปกครองการบ้านการเมือง
ครับ
ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ
อืม
นะส่วนข้อที่สองคือขอบเขตของความมืดมน
ค่ะ
นะฮะมันก็มีอุปราคาชนิดเต็มดวงกับบางส่วน
ค่ะ
นะเต็มดวงนี่จะมีอิทธิพลมาก
ค่ะ
บางส่วนเนี่ยเป็นไง
ก็
อืม
ลดลงมานะฮะ
น้อยกว่าใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะลดความรุนแรงลงมา
ครับ
แต่อาจารย์บุญเลิศกล่าวถึงราศีที่ตะเกียน่าสนใจ
ค่ะ
ครับ
ราศีที่อุปราคาอุบัติคือราศีสิงห์
ค่ะ
นะฮะ ราศีสิงห์เป็นราศีธาตุ
ธาตุไฟอันดับสอง
ธาตุไฟระวังไฟ
ค่ะ
อืม
ครับ นะ
<laughs> ค่ะ
พยากรณ์ง่ายๆ
ค่ะ
เนี่ยเกิดราศีธาตุไฟระวังความร้อนไฟ
ฟืนไฟ อืมอืมอืม
ค่ะ
ระวัง ชื่อเสียงเกียรติยศไงตามลีลา
ค่ะ
ครับ
ของธาตุไฟ
ค่ะ
นะฮะและราศีนั้นถูกปกครองโดยพระอาทิตย์
ค่ะ
นะระวังผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองด้วย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
สุขภาพอนามัย การสูญเสีย
ค่ะ
อืม
นะปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับผู้นำอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะความยุ่งยาก ความเปลี่ยนแปลง
ความยุ่งยากนะเพราะตรงนั้นเนี่ยเป็นเรือนปุตตะใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะของดวงเมือง
ค่ะเป็นรัฐบาล
นะฮะ แล้วภพอ่ะ
ค่ะ เป็นภพที่ห้าภพปุตตะนะคะ
ปุตตะคืออะไร
ปุตตะคือเอ่อบุตรบริวารการรื่นเริงนะคะ
เอ่อนะ
ความสมหวังนะคะ
เอ่อเรื่องของความยินดีความสนุกสนานเพลิดเพลินและอยู่ๆมันเกิดอุปราคาขึ้นมานะ
ค่ะ
อืม
มันอาจจะมีเรื่องอะไรเศร้าๆเกิดขึ้นก็ได้
ใช่ ตรงข้ามเลยค่ะ
<laughs> นะตรงกันข้าม
<laughs> ค่ะ
นะ
ครับ
นะฮะแล้วเลิกมันเกิดในเลิกอะไร
ค่ะ เอ่ออันนี้เกิดในมหัทโนมหัทโนแห่งเลิกค่ะ
อ่ามหาธโนเลิกเกี่ยวเกี่ยวกับอะไร
เลิก เลิกความเอ่อมีอยู่มีกิน เลิกความรวยอะไรเงี้ย
อ่าเลิกเศรษฐี
ทีใช่
ผู้มั่งมีเมื่อเกิดอุปราคาในเลิกผู้มั่งมีเป็นไง
ตรงตรงข้ามอะค่ะเขาจะจะมีมีปัญหาใช่
เนี่ย ผู้มั่งมีก็ต้องระวังดิเรื่องการเงิน
อืม
ค่ะ
เนี่ยคนมีเงินมีทองอ่ะระวังหน่อยแล้วกัน
ค่ะ
เล่นหุ้นนะ
ครับ
<laughs> อย่าเป็น
นะ
แมงเม่านะ
ค่ะ อ่า
บางตำรา
ครับ
อธิบายบอกว่าบางครั้งเนี่ย นะฮะผู้มีเงินเศรษฐี
ค่ะ
คนมั่งมี จะสูญเสีย
ค่ะ
อืม
ถึงแก่กรรมอาจจะเสียเศรษฐี
ค่ะ
อืม
เมืองไทยไปบ้างอะไรตรงนั้นเนี้ย
ค่ะ
นะฮะน่าจะสรุปง่ายๆเช่นนั้น
ครับครับครับ
ค่ะ
แต่ในวันที่ยี่สิบแปดกันยาเป็นไง
ค่ะ ยี่สิบแปด กันยาเนี่ยเกิดอุปราคาเต็มดวงนะคะที่ราศีมีนนะคะ
ฮะ
ชนิดของอุปราคาก็คือว่าเต็มดวงนะคะ แล้วก็อันนี้เกิดในฤกษ์ราชาฤกษ์นะคะ
ฮะ
เอ่อก็อยู่ที่ สิบ องศา สี่สิบสาม ลิบดานะคะ ก็อยู่ที่จตุถานวางนะคะ ศุกร์แล้วก็ทุติยติยังดาวจันทร์นะคะ เสวยอุตรภัทรบทนักษัตริย์ฤกษ์ที่ ยี่สิบหก นะคะ
ครับ
ในอาณาเขตของราชาแห่งฤกษ์อุปราคาครั้งนี้มองไม่เห็นในประเทศไทยเหมือนกันค่ะ
คืออุปราคาครั้งที่สามกับครั้งที่สี่เนี่ยวันที่สิบสามกันยาก็ดีวันที่ยี่สิบแปดกันยาก็ดีไม่เห็นในประเทศไทย
ใช่ค่ะ แต่ว่าต่างกัน
นะเพราะนั้นความรุนแรงมันอาจจะเบาบางลง
แต่ต่างกันตรงที่ครั้งที่แล้วคือครั้งเนี้ยเต็มดวงกับไม่เต็มดวง
พื้นที่ พื้นที่ที่เกิด
เอ้ย
นะฮะ
บางส่วนกับ
พื้นที่ที่เกิดกับชนิดของอุปราคาราศีที่เกิดเนี่ยแตกต่างกัน
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้น นะฮะ ก็ต้องไปศึกษาเองนะผมว่า
ค่ะ
นะ ฟังฟังไปแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะคุยเรื่องอุปราคาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
อ่านะฮะมาที่อาจารย์บุญเลิศนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ดวงเมืองเป็นยังไงบ้างอาจารย์ตอนนี้
ก็คลี่คลายไปบ้างแล้วเพราะว่ามฤตยูย้ายจาก ราศีเมษเข้าสู่ราศีมีน
ค่ะ
ครับ
นะครับก็คลี่คลายน่าจะดีขึ้น แต่ว่ามันจะ ขึ้นมาอีกครั้งวันที่หกมีนาคม ปีห้าเก้าและจะอยู่ถึงวันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
เจ็ดปีเลย
เจ็ดปีอันนี้
ค่ะ
ครับ
อันตรายมากฮะจะเป็นห่วง บ้านเมืองมากในช่วงเจ็ดปีนั้น
ครับ
นะครับ แล้วหลังจากปีหกหกแล้วก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ หลังจากบ้านเมือง คือโลกด้วยนะฮะเราเรามองดวงเมืองและดวงโลกไปพร้อมกันก็คือว่า
ค่ะ
ดวงเมืองเมื่อฤตเมื่อเมื่อมฤตยูขึ้นมาอยู่ราศีเมษเนี่ย จะเกิดเหตุการณ์ร้ายแก่บ้านเมืองตลอดแล้วก็แก่โลกตลอด
ครับ
สงครามโลกครั้งที่สองก็มฤตยูก็ยังอยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผมสืบย้อนไปปีสองห้า สองสามหนึ่งศูนย์เสียกลุ่มครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง แล้วก็ต่อมาอีกแปดสิบสี่ปีก็มีปัญหาแปดสิบสี่ปีก็มีปัญหา ในรัชกาลที่เจ็ด รัชกาลที่สามรัชกาลที่เจ็ดแล้วก็มา ตอนนี้แล้วก็เป็นห่วงว่า
ครับ
บ้านเมืองกำลังจะสู่เข้าเข้าสู่มีปัญหามากมาย โดยเฉพาะยิ่งทางการเมืองเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องความขัดแย้งเรื่องการ แตกแยกกันในประเทศ เพราะนั้นก็ต้องฝากท่านผู้มีอำนาจในประเทศนี้ได้ได้ ระวังในเรื่องของความแตกแยกและก็ความรุนแรงที่จะเกิดขึ้น
ครับ
ที่รออยู่เจ็ดปีข้างหน้า
อ่า
ทีนี้ประเด็นเป็นห่วงที่เป็นห่วงมากๆก็คือช่วงที่ ดาวพฤหัสบดีย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศี
กัน
กันในเป็นอริกับดวงเมือง
ค่ะ
ในวันที่สิบสองกรกฎาคมห้าเก้านะประมาณนั้นนะประมาณนั้นแล้วก็ ช่วงที่เรา เสาร์ย้าย จากราศี พฤศจิกเข้าสู่ราศีธนู ในวันที่ยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ ค่ะ
นะก็เป็นเป็นเรื่องที่เป็นห่วงบ้านเมืองมาก ก็อาจจะเกิดความสูญเสียอะไรต่างๆมากมายอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากไว้เป็นเป็นเป็นวิกฤต ช่วง เจ็ดปีแรกจะเกิดความขัดแย้งรุนแรง
ครับ
และหลังจากนั้นจะเกิดความสูญเกิดข้าวยากหมากแพงจะเกิดปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจของ ของโลกและของประเทศ
ค่ะ
ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็น
เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวัง
ค่ะ
ครับ
นะแล้วก็ดูแลสังคมชาติบ้านเมืองให้ดี
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
ควบคุมค่ะ
คือโดยสรุปเนี่ยผมฟังดูเนี่ยนะฮะคือจับมฤตยูนะฮะซึ่งเป็นพระเคราะห์ที่โคจรช้ามาก
ค่ะ
นะฮะมฤตยูอยู่หนึ่งราศีเนี่ยใช้เวลาถึงเจ็ดปี
ครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็ศึกษาย้อนวัฏฏะพระมฤตยูไปว่ามันเคยเกิดอะไร
ค่ะ
ครับ
นะฮะตั้งแต่สร้างกรุงเทพมาเนี่ย นะเมื่อปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า
ค่ะ
มฤตยูผ่านตรงนี้ไปแค่สองครั้ง
สองครั้ง
ค่ะ
นะเพราะอายุเมืองมันสองร้อยสามสิบสี่
ค่ะ
ครับ
สองร้อยสามสิบสี่ปีนะ
ค่ะ
นะก็เอาแปดสิบสี่คูณเข้าไปครั้งนี้รอบนี้เป็นรอบที่สามเท่านั้นเอง
ค่ะ
อืม
นะแต่ละรอบที่ผ่านตรงนี้มันเกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญขึ้น
ใช่
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
การเมืองค่ะ
เศรษฐกิจสังคม
ครับ
ค่ะ
ในบางครั้งเนี่ยเกิดการ
พลิก
พลิกผัน
ค่ะ
นะฮะ การเปลี่ยนแผ่นดินก็ยังเคยมีทั้งสองครั้งนะ
ค่ะ
ครับ
นะจากรัชกาลที่สามเป็นรัชกาลที่สี่
ค่ะ
นะรัชกาลที่เจ็ดเป็นพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล
ค่ะ
นะฮะเกิดในช่วงนี้เช่นกัน
ค่ะ
นะฮะ แล้วนอกจากดูพระมฤตยูแล้วเนี่ย ขณะที่มฤตยูทับดวงเมืองตรงราศีเมษ นะก็จับดูพระพฤหัส จับราหู
ค่ะ
จับเสาซึ่งโคจรเร็วกว่าไง
ค่ะ
นะอาจารย์บุญเลิศจับตรงนี้แปะเลย
ครับ
อืม
นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พูดถึงเรื่องพระพฤหัสเข้าภพที่หก
ค่ะ
เนี่ยพระพฤหัสเนี่ย คือเจ้าเรือนที่เก้าของดวงเมืองนะ
ค่ะ
ใช่
นะในทางโหราศาสตร์ก็ถือว่าเป็น เทวดาที่คุ้มครองชะตาบ้านชะตาเมือง
ค่ะ
นะพระพฤหัสเข้าราศีกัน ตรงนั้นเป็นภพอะไรอ่ะ
ภพอริค่ะ
เพราะอริฮะ
ภ <laughs> พอริ นะ
<laughs> เออ
ค่ะ
พระพฤหัสอยู่ภพอริก็เป็นไง
อืม
มีปัญหา
อ่อนแรงดิ
ค่ะ
ก็ไม่
นะไม่สามารถที่จะคุ้มครองชะตา
ใช่
นะฮะ
ค่ะ
ได้เต็มที่นะฮะเทวดาฟ้าดินเป็นไง อ่อนแรง
อ่อนแรง
อ่อนแรงไม่รู้อ่อนแรงหรือเอาหูไปนาเอาตาไปไล่
ครับ คือช่ว
<laughs>
<laughs>
ยไม่ได้ช่วยมาก
ช่วย
อ่า
ไม่ได้
ไม่ได้อ่า
อ่า
คือท่านก็อ่อนแรงท่านเหมือนกัน
อืม
อ่านะเทวดาที่คุ้มชะตาบ้านเมือง
ครับ ครับ
ค่ะ
นะแต่เมื่อไปมองพระเคราะห์อีกสององค์
ค่ะ
คือราหู
ค่ะ
ราหูเนี่ยเป็นบาปพระเคราะห์ ร้ายใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ่านะตอนนี้อยู่ราศีกัน
ค่ะ
อืม
อีกหน่อยเข้าราศีสิงห์
ค่ะ
ครับ
อยู่ราศีสิงห์ปีครึ่ง
ค่ะ
แล้วก็จะเข้าราศี
กรกฎ
อยู่กรกฎอีกปีครึ่งนะเพราะฉะนั้นตอนราหูอยู่ราศีสิงห์เนี่ยอาจารย์
ค่ะ
ครับ
จะอธิบายอย่างไรให้หนึ่งนาที
ก็ ก็ก็น่าห่วงเพราะว่าเพราะว่าตรีโกณถึง
<laughs> ครับ อ่า
ลัคนา ราศีเมษ
อ่าถึง
ค่ะ
นะครับ
มฤตยู
ค่ะ
แล้วเราก็ถึงมฤตยูด้วย แล้วก็ทับดวงประเทศไทยด้วย
อ่า
ถึงอาทิตย์ด้วยค่ะ
ก็ก็มันน่าห่วงมากเลยนะครับน่าห่วงมากในเรื่องของความขัดแย้งเรื่องความรุนแรงอะไรที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าราหูก็เป็นเป็นดาว
น่าห่วง
ก็เรียกว่าดาวร้ายนะฮะ
ครับ
นะครับนี่ผมเติมนิดหนึ่งคือว่า ผมเรียนโหราศาสตร์สากลมาเนี่ยเนปจูนก็อยู่ในราศีกุม
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็ อะไรพลูโตก็อยู่ละทับ ราศีธนูอยู่ในขณะนี้
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นดาวบาปเคราะห์กำลังกุ้มลุมทำร้ายดวงเมืองและดวงโลกมาก
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็น เสาร์ นะฮะ แล้วก็ ราหู เนปจูนพลูโต มฤตยูเนปจูนพลูโต
ครับ
มันมันกุ้มลุมทำร้ายดวงเมืองและดวงโลกตลอด เพราะนั้นก็ต้องเป็นผมเป็นห่วงดวงดวงโลกด้วยเหมือนกันว่าจะเกิดสงครามขนาดใหญ่ นะฮะ
ขึ้นในโลก
คืออีกครั้งหนึ่งในในรอบเจ็ดปีนี้
ในขณะที่มฤตยูทับ
นะครับ ครับ
ลัคนาดวงโลกดวงเมือง
ขณะ
ครับ
นะราหูอยู่ราศีสิงห์อยู่ราศีกรกฎ
ค่ะ
ใช่
อ่านะฮะ
น่ากลัวมาก
และดาวเสาร์จะย้ายเข้าไป
ครับ
ราศีธนู
นะฮะพูดถึงราหูนะฮะ ราหูเข้าราศีสิงห์เนี่ยต้องระวัง
ค่ะ
นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องผู้ใหญ่
อืมครับ
เพราะราศีสิงห์ถูกปกครองโดยพระอาทิตย์
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
นะเข้าราศีกรกฎก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะเป็นเรือนของดาวจันทร์
ดาวจันทร์ค่ะ
ครับ
นะฮะพระจันทร์ก็คือประชาชน
ค่ะ
ครับ
นะครับจิตใจอารมณ์ความรู้สึกแต่ยังไงก็แล้วแต่ ต้องระวังเรื่องของดาวเสาร์ด้วย
ค่ะ
นะเพราะดาวเสาร์ก็จะย้ายเข้า
ใช่ใช่
ราศีธนู
ราศี
ธนูครับ
ธนูใน
ค่ะ อีกสองปี
ในในปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
หกสอง ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยบาปพระเคราะห์ก็จะทำมุม นะฮะถึงกันนะฮะอาจารย์
ครับ
เหลืออีกหนึ่งนาทีฝากอะไรถึง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะฮะ
ครับก็ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้ก็เป็น โอกาสดีที่ผมเองกับดร.ภิญโญและ อาจารย์สุภัสสร สีงาม ได้มา พูดคุย เจรจาภาษาทะเกี่ยวเรื่องโหราศาสตร์ ดวงดาวของของของโลกของสุริยะจักรวาล
ครับ
แล้วก็เราฝากว่าสิ่งที่มันอาจจะเกิด มันอาจจะเกิดน้อยลง ถ้าหากว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองมีสติใช้สติและใช้ปัญญามากกว่าที่จะใช้อารมณ์นะครับก็
ครับ
ค่ะ
ฝากท่านด้วยครับ
ฝากไว้แค่นี้นะฮะ
ค่ะ
อาจารย์สุภัสสร สีงามอาจารย์ดรบุญโรจน์ไพลินและผมพินโยพงษ์เจริญฮะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่เสาร์ที่หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ